ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ พบกับบ่าวรุดคนโกครับ กับยายไหวพาแซ่บแฟนเพจครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเที่ยวนะครับ วัดนะครับ ภูพร้าวนะครับ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง มากับยายไหวกับหลานๆนะครับ กับลูกกับหลานนะครับ พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดบุญนะครับ เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ลูกหลานนะครับ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไป แล้วก็ญาติพี่น้องเด้อ พู้นนะครับ ยายไหวดีใจนะครับ บ่าวรุดก็ดีใจครับ <laughs> แดดฮ้อนนะพี่น้อง <laughs> พาหลานมา คนก็หลายหลายพี่น้องพู้นน่ะ โอ้ อันนี้เป็นลูกนิมิตครับ เป็น เฮาจะไปเอาแผ่นทองครับ เฮาจะไปหยอดเงินนะครับ ทำบุญบูชา แล้วก็เอาแผ่นทองมาปิดลูกนิมิต จะมีทั้งหมดเก้าลูกครับพี่น้อง แต่ละลูกเฮาก็ค่อยติดนะครับ แล้วก็อธิษฐานนะครับ อธิษฐานได้เบิดครับ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นะ คนก็หลายหลายพี่น้องมานะครับ วัดนี้เป็นวัดที่งามนะครับ ของอำเภอสิรินธรนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นสวยงาม ยามมื้อคืนนี่จะเป็นแสงนะครับ สะท้อนนะครับ งามงามพี่น้อง พุ้นน่ะ ยายไหวก็มาอุทิศส่วนกุศลนะครับ แล้วก็มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับ แล้วก็เราก็ขอให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแฮงนะครับ ร่ำรวยพุ้นน่ะ <laughs> มากับหลานยายไหวก็ โอ้ ดีใจแล้วครับ พุ้นเห็นหลานเป็นลูกอยู่ดีมีแฮงแล้วก็ดีใจพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็ค่อยเฮ็ดไปครับพี่น้องเนาะ วัดนี้นะครับ โอ้ เท้าความนะครับ เป็นวัดที่งามนะครับ พุ้นน่ะ โอ้ นะครับ มีนะครับ สิ่งปลูกสร้างนะครับ สวยงามนะครับ เป็นวัดที่น่าสักการะของนะครับ อำเภอสิรินธรของเฮานะครับ ผม พุ้นน่ะ โอ้ นะครับ ยายไหวแล้วก็เฮ็ดไปนะครับ ขอพรไปให้ลูกให้หลานนะครับ ลูกหลานเราก็หลายครับเนาะ มากันหลายคนครับ มื้อนี้เป็นมื้อดี อันนี้เป็นนะครับ วันสงกรานต์นะครับ พี่น้อง ได้คลิปนี้เอามาลงทีหลัง <laughs> นะครับ โอ้ นะครับ นะ ส่วนช่วงนี้ก็อากาศร้อนๆ พี่น้องเนาะ โอ้ ประเทศไทยเฮานี่โลกร้อนหลายครับ แต่ใจเฮาบ่ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆ นะครับ แล้วก็บ่าวรุดก็มาเบิ่งนะครับ ด่านข้ามแดนช่องเม็กนะครับพี่น้อง อันนี้ช่องเม็กนี่บ่ติดโขงเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ ติดแดนนะครับ ผู้ใดข้ามไปก็เป็นดิน เป็นภูเขาพี่น้องเด้อ บ่ได้ข้ามน้ำพี่น้อง อันนี้ช่องเม็กนะครับ ช่องเม็กนะครับ เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอสิรินธรพี่น้อง พุ้นน่ะ อันนี้เป็นทางเก็บเห็ดทางหยังเขานะครับ อันนี้มันเป็นหน้าแล้งนะครับ สุดท้ายเฮาก็สิเดินทางนะครับ เดินทางกลับไปนะครับ เฮาก็พากันขึ้นรถก่อนพี่น้อง โอ้ แดดฮ้อน ยายไหวเอาฮ่มกั้งพี่น้อง มันฮ้อนหลาย <laughs> นะครับ มากับลูกหลานนะครับ ก็มีความดีใจครับพี่น้องเด้อนะครับ เอานะครับ เฮาก็ขึ้นรถนะครับ ฟ้าวไปแล้ว ทีนี้ก่อนสิปิดท้าย เฮาก็ไปแวะนะครับ เขื่อนสิรินธรครับพี่น้องเด้อ ไปกินกาแฟเย็นๆ นะครับ พี่น้องเนาะ พุ้นน่ะนะครับ บ่าวรุดก็พามาชมเขื่อนสิรินธรพี่น้องเด้อนะครับ เอาฝากพี่น้องนะครับเด้อ กดไลค์กดติดตามนะครับ คลิปยายไหวพาแซ่บแฟนเพจนะครับเด้อ ให้ทุกผู้ทุกคนนะครับ สบายดีครับพี่น้องเด้อ สาธุ